ตอนที่20 ดอกหญ้าฝ่ามรสุม สุภาษิต ฝนทั่งให้เป็นเข็ม กลางทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส มีดอกหญ้าเล็กๆต้นหนึ่งขึ้นอยู่ท่ามกลางดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน และดอกลิลลี่ ดอกไม้เหล่านั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีน้ำหล่อเลี้ยง มีผู้คนชื่นชมอยู่เสมอ ฮ่า ฉันอยากสวยงามเหมือนพวกเธอจัง ทำไมฉันถึงเกิดมาเป็นแค่ดอกหญ้าไม่มีใครสนใจเลยนะ เจ้าก็แค่ดอกหญ้า ไม่มีใครอยากได้เจ้าหรอก ดูสิ พวกเราได้รับการดูแลเป็นพิเศษต่างกับเจ้า ใช่แล้ว ดูฉันสิ สูงสง่า หันรับแสงตลอดวัน ใครๆก็หลงไหล ไม่มีใครมองหาดอกหญ้าเล็กๆอย่างเจ้าหรอก แล้วกลิ่นหอมล่ะ จะลองดมตัวเองสิ จะหอมเท่าฉันหรือเปล่า พวกเรามีคุณค่าในสวนดอกไม้ แต่เจ้าก็แค่ ดอกหญ้าธรรมดา ดอกหญ้าก้มลงมองตัวเอง ใบเล็กๆของมันไหวไปตามสายลม ดอกสีขาวจิ๋วของมันดูไม่มีอะไรโดดเด่น พวกเขาก็พูดถูก ฉันไม่มีสีสันสดใส ไม่มีความหอม ไม่สูงสง่างาม ฉันคงไม่มีค่าอะไรเลยจริงๆ เฮ้ย วันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมแรงพัดกระหน่ำจนใบไม้ปลิวว่อน เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง ก่อนที่สายฝนจะเทลงมาอย่างหนัก ดอกไม้ทั้งหลายที่เคยตั้งตรงอย่างสง่างามก็เริ่มหวั่นไหว สั่นไหวด้วยความหวาดกลัว โอ๊ย พายุ แรงเกินไป แรงเกินไป ฉันจะต้านไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ใบฉันจะขาดหมดแล้ว น้ำมันเยอะเกินไป รากของฉันจะหลุด จะหลุด จะหลุดแล้ว โอ๊ย ฝน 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 อย่าซัดแรงเกินไป กีบของฉันจะช้ำหมดแล้ว แล้วฉันจะยังหอมอยู่ไหมเนี่ย ฉันไม่อยากสูญเสียความงามของฉัน อย่า อย่า ลมแรงซัดจนดอกไม้โอนเอ็น ดอกหญ้าก็ถูกพายุพัดเช่นกัน แต่แทนที่จะต่อต้านลมเหมือนดอกไม้อื่น มันกลับเอนไปตามลม โค้งงอแล้วก็ค่อยกลับมาตั้งตรงอีกครั้ง พายุแรงขนาดนี้ แต่ฉันยังไม่ล้ม ทำไมนะ แล้วทำไมเพื่อนๆของฉันถึงเป็นกันขนาดนั้นน่ะ รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนทุ่งที่เคยเต็มไปด้วยดอกไม้ บัดนี้เหลือเพียงซากกลีบดอกไม้และแอ่งน้ำขังเป็นจุดๆ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ดอกหญ้ายังคงยืนหยัด แม้จะเปียกปอน แต่ก็รับแสงแรกของวันใหม่ พวกดอกไม้หายไปไหนกันหมดนะ ทำไมฉันยังอยู่ล่ะ ฉันไม่ได้แข็งแรงที่สุดสักหน่อยนี่ เจ้ารู้หรือไม่ เพราะเจ้ามีความยืดหยุ่นไงจ๊ะ เจ้าไม่แข็งจนหักโค่น พายุจึงทำอะไรเจ้าไม่ได้ เจ้าผ่านมันมาได้ เพราะเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่เจ้าคิดนะ ดอกหญ้า และแม้พายุจะทำลายสิ่งต่างๆไปมากมาย แต่ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่เสมอ เจ้าเองก็เช่นกัน ดอกหญ้าเอ๋ย เจ้ามีค่าของเจ้าในแบบของตัวเอง ดอกหญ้ามองตัวเองพลางเข้าใจว่าคุณค่าของมันไม่อยู่ที่ความโดดเด่นหรือแข็งแกร่งที่สุด แต่คือการยืนหยัดผ่านพายุ มันยิ้มรับแสงแดดและสังเกตเห็นต้นอ่อนเล็กๆงอกขึ้นมา ทุ่งดอกไม้จะกลับมางดงามอีกครั้ง และคราวนี้ดอกหญ้ารู้แล้วว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งกว้างแห่งนี้ในแบบของมันเอง ขอบคุณนะ สายลม แสงแดด ฤดูกาลเปลี่ยนผ่าน วันเวลาหมุนเวียนไป ทุ่งดอกไม้ที่เคยร่วงโรย ค่อยๆฟื้นคืนชีพ ดอกไม้ต้นใหม่งอกขึ้นมาอีกครั้ง และที่สำคัญ ดอกหญ้าก็เติบโตขึ้นเช่นกัน มันอาจไม่ได้มีสีสันสดใสเหมือนดอกไม้อื่นๆ แต่มันแข็งแกร่ง ยืนหยัด และแผ่กิ่งใบกระจายไปทั่วทุ่งดอกไม้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความงามไม่ได้มีแค่แบบเดียว ฉันอาจไม่ได้มีสีสันสะดุดตา หรือได้รับการดูแลเป็นพิเศษเหมือนดอกไม้อื่นๆ แต่ฉันแข็งแกร่ง และฉันมีคุณค่าในแบบของฉันเอง ดอกหญ้ายืนสง่างามอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ มันไม่ต้องการเหมือนใครอีกต่อไป เพราะมันรู้แล้วว่าทุกชีวิตล้วนมีความงามในแบบของตัวเอง ทุ่งดอกหญ้าในวันนี้กลายเป็นที่พักพิงของแมลง ผีเสื้อ และนกตัวเล็กๆ พวกมันไม่ได้ต้องการดอกไม้ที่สวยที่สุด แต่ต้องการที่ที่มั่นคงและปลอดภัย ดอกหญ้ายิ้มรับสายลมที่พัดผ่าน เพราะมันรู้แล้วว่าทำไมมันถึงเกิดมาเป็นดอกหญ้า เจ้าผ่านพายุมาได้แล้ว เหมือนกับสุภาษิตที่ว่าฝนทั่งให้เป็นเข็ม หากเจ้ามีความเพียรพยายาม ไม่ยอมแพ้ แม้ต้องเผชิญอุปสรรค เจ้าก็จะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เหมือนเข็มที่คมขึ้น จากการถูกฝนทั่งอย่างต่อเนื่อง อุปสรรคมากมาย หากไม่ย่อท้อ ก็จะสามารถยืนหยัดและเปล่งประกายในแบบของตัวเองได้ ขอบคุณมากๆนะสายลม ดอกหญ้ายิ้มรับสายลมที่พัดผ่าน มันไม่ต้องการเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดอีกต่อไป เพราะมันรู้แล้วว่า ความงามที่แท้จริงคือการเป็นตัวเอง และยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์ บางครั้งชีวิตอาจดูยากลำบากและเต็มไปด้วยอุปสรรค เหมือนดอกหญ้าที่ต้องเผชิญพายุลมแรง แต่จงจำไว้ว่าทุกความเจ็บปวดและความพยายามจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น วันหนึ่งเราจะตระหนักได้ว่าเราก็มีคุณค่าในแบบของเราเอง และสามารถส่งต่อกำลังใจให้ผู้อื่นได้เช่นกัน จงเติบโตในแบบของตัวเองนะ ดอกหญ้า และทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ก็เช่นกัน ไม่ว่าเส้นทางของเราจะเป็นแบบไหน ขอให้เชื่อว่าเรามีคุณค่าในแบบของเราเสมอ อย่าท้อแท้นะคะ ถ้าเหนื่อยก็พัก แต่ขอให้เชื่อว่าตัวเองจะผ่านไปได้ แล้วเรามาเติบโตไปด้วยกันนะคะ
บางทีดอกหญ้าอาจดูเล็กๆไร้ค่าแต่จริงๆแล้วมันแข็งแกร่งมากเลยนะคะ ทุกคนอย่าท้อแท้ในวันที่เราเจอปัญหา เพราะเรามีคุณค่าในแบบของตัวเองค่ะ ถ้าชอบนิทานนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง IMEM Oei ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ